เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่ เอาอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแข็ง
อย่าทุบมันสิแตก
ตีน้ำแข็ง
น้ำแข็งอิหยัง มันน้ำอิหยังเนี่ย
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง ชนหน่อยชนหน่อย มาดา เอาขนมไปดูเรนของหวานยังไงน่ะนะเอาชนหน่อยชนขนมหน่อยพ่อขอชนขนมหน่อยชนเอาหักแล้วเอามาเนี่ย หักเริ่มขนมนะ
เอาไหมเอาไหม
บอมันสิหัก
เอาอันนี้หักนะกินเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
โอ้ยไม่กินขี้เดียด แอะขี้เดียดบ่กินแล้ว น้ำอีหยังบ่แม่นเหี่ยวใส่แล้วบ่ โอ้ยขี้เดียดบ่กินแล้วแอะ
ได้เงี้ยว
ขี้เดียดบ่ กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ อิหยังน่ะ
น้ำปี เป็ดบ่
เผ็ด
กินน้ำกินน้ำกินน้ำบ่
กินโลด เอาบ่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว อมยิ้มเอาบ่ เอาไหมเอาไหม ให้กินเนี่ยเด้อให้พ่อซิมแหน่คำหนึ่ง ให้ซิมแหน่คำหนึ่ง ให้ซิมแหน่เอา
กินเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
โอ้ยไม่กินขี้เดียด แอะขี้เดียดบ่กินแล้ว น้ำอีหยังบ่แม่นเหี่ยวใส่แล้วบ่ โอ้ยขี้เดียดบ่กินแล้วแอะ
ได้เงี้ยว
ขี้เดียด ปูปูปูมันลอยเล่นน้ำแล้วเข้ามาเข้ามาฝนมันตกเนี่ย เห็นบ่เนี่ยฝนมันตกเนี่ย เข้ามาเอา เปียกแล้วบ้านเนี่ย ปูปูมันลอยเล่นน้ำแล้วเอาแซมาตีมันแน่มีใครเห็นน้องมาดาไหมเอา แอบมาทำอะไรเนี่ย แอบมาซักผ้าเหรอ ใช่ไหม ป้าน่าซักผ้ากับเปลี่ยน ป้าไปอาบน้ำป้าพ่อสิไปอาบน้ำให้พอแล้วพอแล้วป้า พอแล้วสิไปอาบน้ำให้ป้า เกิน ฝนมันสิตกแล้ว กินน้ำแน่ กินน้ำแน่ กินน้ำแน่ของพ่อของพ่อกินขนมก็ได้ปะกินแน่กินแน่กินแน่ กินแน่ กินแน่กินแน่เอา ให้พ่อกินน้ำแน่ ป้า เอา น้องมาดาทำอะไร
เอาจุดหนึ่งอีกหนึ่ง
เอาไปดับมันเฮ็ดหยัง
จุดให้ดี
ทอดไข่บ่
ดีโดมเตียน
แมนบ่
อันนี้ปูอันนี้ไก่ดาว
แมนบ่
อันนี้ไก่ดาวอันนี้ไก่ดาว
อันนี้ปู
อันนี้ไก่ดาว
อันนี้ไข่ดาว
อันนี้ไก่ดาวอันนี้บู
กินนำแหน่ กินนำแหน่ แซ่บบ่
ไปอาบน้ำให้แน่ ไปอาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยัง เผ็ดบ่
เผ็ด
เผ็ดแฮงบ่
เผ็ดแฮง ตังเอีย เอ้ย ตังเอีย
ของไผ ของพ่อ